ได้เวลากลับบ้านแล้วค่ะ เดี๋ยวเอาวิวมาฝากนะคะ นี่ค่ะเป็นจุดชมวิวกลางเมืองนะคะ Emerald Bay นะคะที่เขา เอ่อทุกคนต้องแวะชมวิวที่นี่ค่ะ แต่ถ้าจะไป hiking นะคะ ต้องไปเดินไปอีกจุดหนึ่ง มันจะเดินเดินเลาะๆริมทะเลสาบฝั่งโน้นค่ะ ที่เป็น Emerald Hiking Trail เราก็ต้องไปอีกจุดหนึ่ง แต่สวยงามมาก แต่ตรงนี้ก็เป็นจุดที่นักท่องเที่ยวเขาหยุดเขาหยุดดูวิวที่ทาโฮนะคะ อันนี้จะเป็น South Lake Tahoe ฝั่งใต้นะคะ มันจะเป็น North North Lake เหมือนกัน แต่ว่าคือมีที่ให้ให้เที่ยวเยอะค่ะ มีที่ให้ hiking สวยงามมากค่ะ มีทั้งน้ำตก ครั้งก่อนที่มาไม่ได้บันทึกเอ่อไม่ได้บันทึกวิดีโอไว้เลยค่ะ แต่วันนี้มาอากาศ ดีๆนะคะ เราก็เลยอยากจะมาบันทึกไว้ให้ชมด้วยนะคะนะเราเราเมื่อกี้เราพักอยู่ที่ hotel ฝั่งโน้นนะคะนะคะ ฝั่งที่ที่ฝั่งขวามือนะคะ เห็นไหมตรงมันอาจจะไกลนิดนึงค่ะตรงเนี้ย <laughs> ไม่รู้เพื่อนเห็นไหมนะคะ ก็ตรงนี้ก็ปั่นจักรยานรอบเมืองได้นะคะทาโฮเป็นเมืองท่องเที่ยวที่คนนิยมมาเที่ยวกันทั่วโลกนะคะ คือใครมาก็ต้องมาที่นี่ ก็เหมือนกับคนที่ว่ามาอเมริกาต้องไปซานฟรานซิสโกไปเอ่อโยเซมิตี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จุดนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ที่นิยมที่คนมามาเที่ยวกันค่ะ เดี๋ยววันนี้ก็คือมาพักเก็บเอาภาพสวยๆก่อนที่เราจะกลับบ้านนะคะ เสียงคลื่นซัดสาดในวันนี้อากาศก็ยังเย็นอยู่นะคะ แต่มีแสงแดดให้เราได้เห็นภาพที่สวยงามนะคะ เมื่อวานนี้ฝนตกปรอยๆนะคะ วันนี้อากาศแบบว่าโล่งขึ้นมาบ้าง ก็จะได้เห็น น้ำนะคะ น้ำใสๆนะคะ น้ำใสๆ อ่าวนี้น้ำจะเป็นสีเขียวมรกตนะคะ ยิ่งตอนที่เราไปเดินไฮกิ้งข้างๆทางฝั่งโน้นนะคะ ก็ก็จะสวยงามมากขึ้นค่ะ แต่ตรงจุดนี้มันเป็นจุดง่ายๆที่เรามา ใครๆก็มาจอดรถแล้วก็พักได้นะคะ ช่วงบางที เอ่อมันเป็นช่วงที่ยุ่งแล้วคนมาเยอะหาที่จอดรถยากเหมือนกันนะคะ แต่ถ้าเป็นวันธรรมดาอย่างเงี้ยค่ะ หาที่จอดรถง่ายแล้วก็ มา วันนี้อากาศปลอดโปร่งขึ้นมานิดนึงค่ะ ดูสิเมื่อวานนี้ฝนตกปรอยๆนะคะ ก็จะไม่ได้เห็นภาพนี้ อันนี้ลงมาต่ำนิดนึงค่ะ จะได้เห็นน้ำใกล้ๆ น้ำก็จะเป็นสีเขียวมรกตนะคะ เขาถึงเรียกว่า Emerald เอ่อ Bay นะคะ ถ้าไปเดินฝั่งโน้นที่เป็นภูเขาไกลๆนะคะ ก็จะแบบสวยงามมากค่ะ เพราะว่าเราเดินแบบว่าเลียบๆชายฝั่งนะคะ ครั้งก่อนนั้นไปเดินไฮกิ้งก็เดินฝั่งโน้นแล้วค่ะ ที่เป็นภูเขาเลาะๆๆเป็นริมชายชายหาดอย่างเงี้ยค่ะ คือสวยงามมากค่ะ มันก็จะมีที่ให้เราไปเดินปีนเขาเยอะเลยค่ะ หน้าร้อนนะ ค่ะ ถ้าใครเข้ามาแล้วก็รบกวนฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ เอาภาพสวยๆมาฝากก่อนที่จะกลับเข้าเมืองค่ะ ซึ่งทาโฮมันอยู่ไม่ไกลจากบ้านเราเท่าไหร่ค่ะ ชั่วโมงครึ่งก็ขับถึงแล้วค่ะ มาหน้าหนาวก็มาเล่นสกี หน้าร้อนก็มา hiking ตอนนี้ก็ยังมีหิมะอยู่แต่ไม่พอที่จะเล่นสกีนะคะ นะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ